มื้อนี้มากินข้าวกับข้าวขาหมูนำกันเด้อพี่น้อง ก็คือข้าวขาหมูนั่นเองพี่น้องครับ ข้าวพะโล้ขาหมู หรือคากิ อันนี้จะเป็นไข่ต้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะเป็นไข่ต้ม อันนี้จะเป็นคากินะครับเนาะ หรือกีบหมูหรือตีนหมูแหละพี่น้อง ขาหมูนั่นแหละเนาะพี่น้อง อันนี้ลูกสาวเฮ็ดเด้อ ลูกสาวเฮ็ดมาฝาก มาฝากพ่อนะครับ อืม ฝีมือบอมแบมช็อปเองนะ ซิมมันกันได้อพี่น้อง อืม ป้าด สิบ่ได้ไปเปิดร้านซะบ่เนาะบัดน่ะ โอ้ ฝีมือตัวเนี่ย นี่ขนาดเบิ่งเบิ่งในอันในแอปสีแดงนะพี่น้องเนี่ย ข้างเฮ็ดไปนำเบิ่งเบิ่งในอันแอปสีแดงไปนำ ย้านเฮ็ดบ่ถูก ครั้งแรกของเพิ่นเพิ่นยังแซ่บอยู่พี่น้อง อืม ว้ายว้ายว้ายสิบ่ได้ไปเปิดร้านให้ลูกซะบ่เนาะบัดเนี่ยเป็นจังซี่อืม อืมเฮ็ดเป็นตลอดเนาะนี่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 เอ้ยเปื่อยพี่น้องอืมเปื่อยดีดีนี่ครับ เปื่อยร่อนบ่แล้วครับ โอ้ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกันหรือยังเนาะ มากินข้าวกับ ไอ้พะโล้ข้าวพะโล้ขาหมูนำกันเด้อพี่น้องเด้อคาจินะพี่น้อง อืม นี่ ฝีมือลูกสาว บอมแบมช็อป อืมเพิ่นก็เฮ็ดบ่ทันเป็นดอก แต่ว่าเพิ่นก็มีความตั้งใจอยู่แซ่บอยู่เด้อพี่น้องแซ่บแซ่บแบบต้นฉบับเพิ่นอยู่เด้อล่ะ อืม ขอท่าอยู่ครับพี่น้อง มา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 อืมเบิ่ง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 ไข่พี่น้องอืมไข่เอาเด้งดึงอะเอาดึงเด้งดึงเออสมกับเป็นมือใหม่อีหลีตัวนี้เนาะไข่มันก็สับบ่เข้าแล้วลูกเอ้ยเออปาดโธ่ <laughs> อ่าอ่าอันนี้ก็ให้คะแนนเพิ่นดอกเนาะคะแนนเต็มสิบก็สิให้เก้าอยู่ดอกก็ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ผ่านอยู่ สามารถบางครั้งแซ่บก็เป็นบางร้านพุ่นถ้าไปกินอยู่ร้าน บางครั้งก็บ่แซ่บปานนี้ดอกพี่น้อง อืมนี่เราเฮ็ดสะอาดเนาะเข้มข้นดีเนาะเฮ็ดกินเองกับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็กินข้าวกับขาหมูนะครับฝีมือลูกสาวนะครับเนาะบอมแบมช็อปนะครับเนาะแซ่บๆนำกันเด้อครับ